นี่คือการพบกันของทรัมป์กับนายกรัฐมนตรีเคียร์สตาร์เมอร์ วาระ หลักของเคียร์สตาร์เมอร์คืออะไร คือพยายามให้สหรัฐยอมให้หลักประกันความมั่นคงกับยูเครน เพื่ออะไร เพื่อป้องกันไม่ให้ปูตินบุกเข้ามาอีก ถ้าเกิดยูเครนกับรัสเซียบรรลุข้อตกลงหยุดยิงกันได้ ก่อนหน้านี้นะเขาตั้งความหวังไว้ว่าถ้าเกิดมีการหยุดยิงหรือว่า ceasefire กันเนี่ย จะมีทหารสหรัฐเข้าไปช่วยรักษาสันติภาพเพื่อตีกันรัสเซียนะ จะมีทหารสหรัฐไปร่วมทำงานกับทหารยุโรปเพื่อที่จะตีกันรัสเซียไม่ให้กล้าบุกเข้ามาอีก แต่ทรัมป์ยืนยันมาตลอดนะว่าจะไม่ส่งทหารสหรัฐไปยูเครนอย่างเด็ดขาด ทำให้ตอนนี้ชัดเจนว่ายุโรปต้องระดมทหารไปช่วยยูเครนแทน ซึ่งยุโรปบอกว่าไม่มีปัญหานะไม่มีปัญหา เข้าไปได้ เพื่อที่จะให้มั่นใจว่ารัสเซียจะไม่ละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ถ้าเกิดขึ้นได้นะตอนนี้ยังไม่เกิด แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ยุโรปจะอาสาส่งทหารไป แต่เขาก็ยังอยากให้สหรัฐมีส่วนร่วมในภารกิจนี้นะ โดยเฉพาะนายกอังกฤษเนี่ยออกมาพูดหลายครั้งบอกว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่สหรัฐยังต้องเข้ามาเกี่ยวพันกับภารกิจรักษาสันติภาพ เพื่ออะไร เพื่อว่าจะได้ไม่มีรอยโหว่เนื่องจาก ยุโรปเนี่ย ไม่สามารถทำงานบางอย่างได้นะทหารสหรัฐกองทัพสหรัฐเนี่ยมีความเชี่ยวชาญบางอย่างซึ่งยุโรปไม่มีอย่างเช่นโลจิสติก airlift อะไรพวกนี้นะการขนส่งทางอากาศสหรัฐทำได้ดีนายกสไตเมอร์เลยออกมาบอกนะคะบอกว่ายังอยากให้สหรัฐเล่นบทนะที่เป็นบทที่เรียกว่ากองหนุนหรือ backstop อยู่ โดย สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนายกเคียร์สไตเมอร์ของอังกฤษพูดชัดนะบอกว่าอังกฤษยินดีจะส่งทหารไปยูเครนแต่อยากให้สหรัฐเป็น backstop มาดูหลังเป็นกองหนุนให้นะไม่ต้องรบมาช่วยด้านโลจิสติกก็พอแล้ว เอ่อ สิ่งนี้นะสิ่งนี้ จะคือส่วนหนึ่งของหลักประกันความมั่นคงที่สหรัฐจะให้กับยูเครนได้
Thank you, Mister President.
แล้วนายกอังกฤษ
Can I say thank you for your hospitality, for your leadership?
บอกเนี่ยนะคะบอกว่า สิ่งนี้มันจะเป็นทางเดียว ที่จะทำให้สันติภาพเนี่ยมันยั่งยืน เพราะว่าถ้าเกิด ถ้าเกิด หน่วยรักษาสันติภาพ ของยุโรปนะ มันมีรอยโหว่รอยรั่วเนี่ย
Fair. That was a rigged deal
เอางี้ก่อนคือถ้าเกิดมี
and had nothing to do with Russia.
การตกลงหยุดยิงนะ
It was a rigged deal with inside the country, and they had to put up with that too.
หลัง จากนั้นเนี่ย ยุโรป จะส่งทหารเข้าไปเพื่อเป็นการ
They put up with a lot. It wasn't just us. They had to put up with it with a phony story that was made up.
ไปรักษาแนว ที่จะ เรียกว่าแนวที่
I've known him for a long time now, and uh, I think he will.
ห้ามเข้านะก็คือจะมี การ ตั้ง
I don't believe he's going to violate his word.
contact line ก็ คือ
I don't think he'll be back when we make.
ห้าม ข้ามเขตกันนะยุโรปก็ต้องส่งทหาร เข้าไปดูแลว่าไม่มี
So uh, this is a letter from His Majesty the King.
ทหารรัสเซียเข้ามา แล้วก็ ละเมิดข้อตกลงหยุดยิง
Um, it's an invitation
นายกเคียร์สไตเมอร์บอกว่า
for a second state visit.
ถ้าไม่มีสหรัฐเนี่ย
Uh, this is really special.
ไอ้การทำงานเนี่ยมันจะไม่สำเร็จนะแล้วรัสเซียจะเข้ามาได้ มาบุกได้ แล้วสันติภาพมันก็จะไม่ยั่งยืนนะ ซึ่ง
Well, you know,
เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยตอนที่หารือกันเนี่ยนายกสตาร์เมอร์ก็พูดถึงเรื่องความสำคัญของสหรัฐในฐานะเป็น
probably in front of the media,
กองหนุน นะ
and we're gonna be having a good conversation.
ถ้าเกิดไม่ไปรบเนี่ยก็เป็นกองหนุนให้ก็ได้นะเพราะว่ามันจะทำให้ รัสเซียเนี่ยเกรงแล้วก็ไม่กล้าบุกเข้ามา
We will work with him.
ในระหว่างการหารือปรากฏว่า
And I actually have had a very good relationship.
คนถามว่า
Honored to have
ทรัมป์รับปากหรือเปล่ากับบทบาทนี้
the Oval Office. Uh, it's a very special place, and he's a special
ทรัมป์บอกอย่างนี้นะคะบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ย สหรัฐไม่จำเป็นต้องไปเล่นบทนั้นก็ได้ นะคะ เพราะว่า ประธานาธิบดีปูตินไม่น่าจะบุกเข้ามานะ คือทรัมป์เนี่ยมีความมั่นอกมั่นใจมากว่าถ้าเกิดการหยุดยิงเกิดขึ้นได้ แล้วทหารยุโรปไปประจำการที่นั่นเนี่ยแค่นั้นก็พอแล้ว เพราะเชื่อว่าประธานาธิบดีปูตินจะไม่บุกนะ พูดอย่างนี้เลยนะบอกว่า
Put up with a lot. It wasn't just us. They had to put up
ปูติน would never invade again นะ
for a long time now, and
แล้วทรัมป์บอกว่าที่เขาเชื่อแบบนั้นเนี่ยเพราะว่าเราทำดีลกันเรียบร้อยแล้ว
I think he'll be back when we make
แล้วก็บอกด้วยนะคะบอกว่าประธานาธิบดีปูตินเนี่ย จะรักษาคำพูดที่ให้ไว้กับเขานะพูดบอกว่า I think he keep his word have known him for a long time now ทรัมป์เชื่อนะเชื่อว่าปูตินจะไม่ผิดคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้เพราะรู้จักกันมานานแล้ว
Strength of the relationship between us. So this is
แล้วก็ไม่เชื่อว่าปูตินจะ
letter.
violate คำพูดตัวเอง
You know, he's
จะหักคำพูดตัวเอง
coming. Uh,
นะ
perhaps he's already on his way,
เดี๋ยว ฟังเสียง
and we're gonna be signing the deal together, probably in front of the media,
ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ดูนะสถานการณ์ก็คือ ว่าเคียร์สไตเมอร์บอกว่า
and we're gonna be having a good conversation. No, we wanna
ถ้าสหรัฐไม่เป็น backstop ให้อ่ะปูตินจะบุกอีก
work with him. President Zelensky, Zelensky, she said before,
จะสงครามก็จะเกิด ขึ้นอีกสันติภาพก็
we wanna work with him, and we will work with him.
จะไม่ยั่งยืนทรัมป์บอกว่าไม่หรอก
I think, uh, the president
ทหารยุโรป
and I actually have had a very good relationship.
ก็พอแล้วทหารอังกฤษก็เก่ง
It may be a great honor to have Prime Minister Starmer in
สหรัฐไม่จำเป็นต้อง เป็น backstop เพราะ เชื่อว่านะ
the Oval Office. Uh, it's a very special place, and he's a special man, and thank you very much.
ปูตินจะ ไม่บุกเนื่องจากปูติน ให้คำมั่น สัญญากับเขาไว้แล้วเดี๋ยวฟังเสียงดูค่ะ
I think he'll keep his word. I think, I think he's, I've spoken to him. I've known him for a long time now. You know, I've known him. We had, we had to go through the Russian hoax together. That was not a good thing. It's not fair. That was a rigged deal and had nothing to do with Russia. It was a rigged deal with inside the country, and they had to put up with that too. They put up with a lot. It wasn't just us. They had to put up with it, with a phony story that was made up. I've known him for a long time now, and, uh, I think he will. I don't believe he's gonna violate his word. I
อืมก็ได้ยินชัดๆเลยนะแต่ว่า ก็ไม่มี ใครรู้ว่าพรุ่งนี้
Honor to have Prime Minister Starmer
มันจะเกิดอะไรขึ้นนะเพราะว่า
the Oval Office.
ที่ผ่านมามันก็จะเปลี่ยนไป เปลี่ยนมาตลอดนะ
It's a very special place, and he's a special man, and thank you very much.
แล้ว ทรัมป์ก็บอกกับ สไตเมอร์ด้วยนะคะบอกว่า British has an incredible military นะก็คือ
Thank you, Mister President. Can I say thank you for your hospitality, for your
อังกฤษ เนี่ยมีกองกำลังมีกองทัพที่แบบเข้มแข็งน่าทึ่งมากนะฮะ
leadership?
แล้วก็ ไม่ต้องการ
I think I'll keep it I think,
ความช่วยเหลือหรอกนะฮะ
I think he's, I've spoken to him.
แล้วก็ บอกด้วยนะคะบอก ว่ากองทัพ
I've known him for a long time now.
อังกฤษเนี่ยสามารถ take care ตัวเองได้
We had, we had to go through the Russian hoax together.
very well ด้วยนะฮะแต่ ก็เปิดทางไว้
That was not a good thing. It's not fair.
เหมือนกัน
That was
คือเราจะสังเกตเห็นว่า
and had nothing to do with Russia.
ในการพบกันกับนายกสไตเมอร์เนี่ย
Within
บรรยากาศการ พูดคุยเนี่ย
they had to put up with that too. They put up with a lot.
ดีนะ
It wasn't just us. They had to put up with
ค่อนข้างดีเลยนะแล้วก็หลายคนแปลกใจมากว่า
for a long time now.
เฮ้ย โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยดูเหมือน
I don't
ดูเหมือนมีความรู้สึกแบบ
gonna violate. I don't think he'll do that.
ให้ความเคารพนับถือ
But we may.
respect นายกสไตเมอร์
This is a letter from His Majesty the King.
นะ ดูจากภาษากายเนี่ยรู้เลยแล้วก็สื่ออังกฤษเนี่ยเขียนตรงกันบอกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากนะที่นายกเคียร์สไตเมอร์สามารถที่จะนั่งแล้วก็คุยกับทรัมป์ได้แบบนั้นนะโดยที่ทรัมป์ไม่ได้พยายามที่จะ
I think that just
พูดอะไรเสียเสียหายหายใส่นายกสไตเมอร์นะ
relationship between us. So this
เเขาบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวด้วยนะทรัมป์เคยบอกว่าชอบนายกสไตเมอร์อีกอันหนึ่งก็คือความสัมพันธ์
His way.
ระหว่างประเทศนะระหว่างสหรัฐกับอังกฤษเนี่ยมันก็เหนียวแน่นยาวนานมา ทีนี้ตอนที่ทรัมป์บอกว่าไม่ต้องห่วงหรอก เอ่อเพราะว่ากองทัพอังกฤษเนี่ยเก่งเขา take care ตัวเองได้นะแต่เปิดทางไว้เหมือนกันบอกว่า
Uh, the president
แต่ถ้ามีอะไรนะ
actually have had a very good relationship.
ถ้ามีอะไร I be always
Prime Minister Starmer,
with the British
the Oval Office,
ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นนะ
very special place, and he's a special man, and thank you very much.
ผม จะยืนจะจะช่วยอังกฤษแน่ๆไม่ต้องห่วงนะพูดทำนองเปิดทางไว้นะฮะ เพราะฉะนั้นถามว่าภารกิจของนายกเคียร์สไตเมอร์สำเร็จหรือเปล่า ภารกิจแรกนะ มีสองภารกิจภารกิจแรกก็คือไปขอให้สหรัฐเป็น backstop ถามว่าสำเร็จหรือเปล่าเนี่ย
Through the Russian hoax together.
ก็ต้องบอกว่า
That was not a good thing.
ไม่แน่ใจนะเพราะทรัมป์ก็ไม่ได้สัญญาอะไร แค่บอกว่า
And had nothing to do with Russia.
ทหารยุโรปก็แข็งแรงพอแล้วนะแข็งแกร่งพอแล้วไม่ต้อง ช่วย
That too. They put up with a lot. It wasn't just us. They had
อันนี้ต้องดูกันอีกสักระยะหนึ่งนะ อีกภารกิจหนึ่งของนายกสไตเมอร์คืออะไร ก็คือการไป สร้างบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมก่อนที่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนจะเดินทางมาถึงวอชิงตันดีซีเพื่อพบกับโดนัลด์ทรัมป์นะทำไมต้องสร้างบรรยากาศทำไมต้องสร้างสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม เพราะว่าตลอดสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเกิดดราม่าหนักระหว่างทรัมป์กับเซเลนสกี้นะ ดราม่าเกิด ไล่ไปนิดหนึ่ง สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทรัมป์ออกมาบอกว่ายกหูคุยกับปูตินและสงครามจะจบเร็วๆนี้แล้วก็มีโอกาสน้อยมากที่ยูเครนจะไม่ได้ดินแดนที่รัสเซียยึดไปกลับคืนมา คนก็เกาหัวกันเลยนะบอกว่าทรัมป์พูดอย่างนี้ได้ไงเพราะว่าไอ้การคุยกันเรื่องดินแดนมันควรจะไปคุยหลังจากตกลงหยุดยิงแล้วนะมันไม่ควรจะพูดก่อนที่ยังไม่ได้ทำอะไรกันเลยนะเป็นการข้ามขั้นตอนไปมากนะ แล้วก็พูดด้วยนะบอกว่าลืมไปเลยว่ายูยูเครนจะมีแผนที่แบบเดิมเดี๋ยวฟังเสียงวันนั้นอีกครั้งเพื่อที่จะมาบอกนะว่า แล้ววันที่นายกสไตเมอร์ไปเนี่ยทรัมป์พูดว่ายังไง
Well, I, I think Pete said today that that's unlikely, right? It certainly would seem to be unlikely. They took a lot of land and uh, they fought for that land and they lost a lot of uh, they lost a lot of soldiers. But it would just seem to me, and I'm not I'm not making an opinion on it, but I've read a lot on it, and a lot of people think that that's unlikely. Some of it will come back. I think some of it will come back. Yeah, some of that land will come back.
อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นนะที่ยูเครนเริ่มไม่สบายใจหลังจากนั้นไม่กี่วันนะรัฐมนตรีต่างประเทศของ สหรัฐก็ไปเจอกับรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียที่ซาอุดิอาระเบียโดยไม่มียูเครนนะเป็นการเจอกันเป็นครั้งแรกในรอบสามปี เซเลนสกี้ก็เลยเริ่ม ไม่พอใจ ออกมาพูดบอกว่าทำไมยูเครนไม่มีส่วนร่วมนะ หลังจากนั้นทรัมป์ก็ออกมาแถลงข่าวบอกว่า ก็ อย่าคิดว่าตัวเองสำคัญขนาดนั้นนะ <laughs> บอกว่ายูเครนไม่สำคัญขนาดนั้นแล้วก็บอกด้วยว่ายูเครนเป็นฝ่ายไปรุกรานรัสเซียก่อนจะมาเรียกร้องอะไรนะ อันนั้นเนี่ยคือฟางเส้นสุดท้าย เซเลนสกี้ทนไม่ไหวเปิดแถลงข่าว คืนต่อมาบอกว่าทรัมป์เนี่ยกำลังอยู่ในโลกของ disinformation โลกของข้อมูลที่หลอกลวงไม่เป็นจริงที่ปูตินน่ะใส่เข้ามา แล้วก็แฉในวันนั้นนะบอกว่า
It's a big, it's a
สหรัฐพยายามบังคับ ให้เขาเซ็นเอกสารยกสินแร่หายากมูลค่า ห้าแสนล้านดอลลาร์สหรัฐให้แล้วเขาจะไม่เซ็นนะเป็นสัญญาทาสจะไม่เซ็น ซึ่งการออกมาแถลงแบบนี้ของเซเลนสกี้ทำให้ทรัมป์โมโหหนักมากแล้วก็เรียกเซเลนสกี้ว่าเป็นเผด็จการ ที่ปฏิเสธการเลือกตั้งและต้องรีบทำอะไรด่วนเลยก่อนจะเสียยูเครนทั้งประเทศนะ ซึ่งวันนั้นน่ะทรัมป์ก็ถูกวิจารณ์หนักที่ไปเรียกเซเลนสกี้ว่าเป็นเผด็จการ ที่พี่นานเล่าให้ฟังเนี่ยเพราะว่าเมื่อคืนระหว่างแถลงข่าวกับนายกเคียร์สไตเมอร์เนี่ย
Prime Minister
นักข่าวก็ถามทรัมป์ประเด็นนี้เพราะว่ากำลังจะเจอกับเซเลนสกี้ใช่ไหมนักข่าวก็เลยถามบอกว่าท่านประธานาธิบดี ตกลงตอนนี้ยังคิดว่าประธานาธิบดีเซเลนสกี้เนี่ยเป็นเผด็จการอยู่หรือเปล่า ให้ทายว่าทรัมป์ตอบว่ายังไง ทรัมป์นิ่งไปนิดหนึ่งสักประมาณ สองวินาที
I think he'll keep his word. I think,
แล้วก็บอกว่า
I think he's, I've spoken to him.
เฮ้ย
I've known him for a long time now.
ผมเคย พูดแบบนั้นด้วยเหรอ
You know, we had,
เดี๋ยวฟัง เสียงดูค่ะ
we had to go through the Russian hoax. Well, you know, he's coming. Uh, perhaps he's already on his way. And we're gonna be signing the deal together, probably in front of the media. And we're gonna be having a good conversation. No, we wanna work with him, President Zelensky, Zelensky, she said before. We wanna work with him, and we will work with him. I think, uh, the president and I actually have had a very good relationship, but the relationship between them is not the best.
Mister President, do you still think that Mister Zelensky is a dictator?
Um, did I say that? I can't believe I said that. Next question.
คือนักข่าวถามตกลงเซเลนสกี้เป็นเผด็จการหรือเปล่า ทรัมป์บอก
Great honor to have Prime Minister Starmer in
เอ๊ะ ผมผมเคยพูดแบบนั้นเหรอ
the Oval Office.
แล้วก็ next question อ่ะคำถามต่อ
Uh, it's a very special place, and he's a special man, and thank you very much.
ไปคือ แบบตัดบทนะ แล้วก็ในระหว่างให้สัมภาษณ์เนี่ยก็มีการ
Thank you, Mister President. Can I say thank you for your hospitality, for your
พูดในทำนองยกย่องเซเลนสกี้ด้วยนะว่าเป็น
leadership.
very brave ก็คือเป็นผู้นำที่กล้าหาญมากนะแล้ว ก็
I think he'll keep his word. I think, I think he's, I've spoken to him.
ความ สัมพันธ์กับ
I've known him for a long time now.
เขา
You know,
กับเซเลนสกี้เนี่ย
we had,
ก็
we had to go through the Russian hoax together.
very well นะ get along really well คือไปกันได้ด้วยดีไม่มีปัญหาอะไรนะคะ
That was not a good thing. It's not fair. That was a rigged deal
แล้วก็บอก
and had nothing to do with Russia.
ด้วยนะคะบอกว่า สหรัฐเนี่ยให้
I was very clear with the country.
อาวุธยุทโธปกรณ์
They had to put up with that too.
จำนวนมากกับยูเครน
They put up with a lot. It wasn't just us.
แล้ว
They had to put up with a
ทหารยูเครนและกับ เซเลนสกี้เนี่ย
phony story that was made up.
ก็ ต่อสู้
I've known him for a long time now, and, uh, I think he will.
very bravely ด้วยความกล้า หาญมาโดยตลอดนะ ฮะ
I don't believe he's gonna violate his word.
เพราะ ฉะนั้น
I don't think he'll be back when we make
ทรัมป์
a deal.
ดูเหมือนเปลี่ยน
So uh, this is a letter from His Majesty the King.
ซุ้มเสียงนะยกย่อง การต่อสู้ของ
Um, it's an invitation
คนยูเครนของกองทัพยูเครนนะว่า
uh, for a second state visit.
เป็น very brave นะเป็น สิ่งที่กล้าหาญ
And this is really special.
มากที่ยืนหยัดต่อสู้มา
This has never happened before.
ได้จนถึงขณะนี้ด้วยอาวุธของสหรัฐ
This is unprecedented. Um,
เพราะ ฉะนั้น
and um, I think that just symbolizes
เราจะเห็นมูดที่มัน เปลี่ยนไปของทรัมป์นะ ก่อนที่จะเจอกับเซเลนสกี้
So this is special.
ไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงเปลี่ยน
Well, you know, he's
แต่คนชอบบอกว่า
coming.
ทรัมป์เนี่ยจะฟังเสียง คนสุดท้ายที่อยู่ในห้อง
Perhaps he's already on his way, and we're gonna be signing the deal together, probably in front of the media,
แปลว่าถ้าเกิดสไตเมอร์ออกมา จากห้องแล้วปูตินโทรหาเนี่ ย
and we're gonna be having a good conversation.
ก็อาจจะเปลี่ยน
No, we wanna work with him.
อันนี้พี่นาฟัง
President Zelensky, Zelensky, she said before.
สื่อ อังกฤษนะ Channel โฟร์ เขาวิเคราะห์ฮะ บอกว่า
We wanna work with him, and we will work with him.
ทรัมป์ มักจะฟังเสียงคนสุดท้ายในห้องหรือเสียงคนสุดท้ายที่คุยด้วย
I think, uh, the president and I actually have had a very good relationship. It's
ไม่รู้ว่าคืนนี้ประธานาธิบดีปู
great honor to have Prime Minister Starmer
ตินจะโทรหาก่อนที่ทรัมป์จะเจอ กับเซเลนสกี้หรือเปล่านะ
Oval Office. Uh, it's a very special place, and he's a special man, and thank you very much.
แต่ทรัมป์ ยืนยันเมื่อคืนนะบอ กว่าเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเซเลนสกี้แล้วก็ประธานาธิบดีเซเลนสกี้
Thank you, Mister President. Can I say thank you for your hospitality, for your
กำลังจะมาลงนามเรื่องแร่และเราจะทำงานร่วมกัน
leadership?